ทั้งหมดเลย
ต้นมันอยู่พี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะวันนี้มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดอยู่ป่าโรงเรียนโคกกอกับทีมงานคุณครูสาวแสนสวยด้วยค่ะ มีน้องชมพู่มาด้วยเอา มีปลาโรงเรียนด้วยค่ะปลาโรงเรียน เบิ่งค่ะพวก หาเห็ดค่ะเห็ด
มันดก
คุณครูสาวแสนสวย
คุณครูสาวแสนสวยที่ใส่ละปลาเห็ดเข้า
มาเด้อไปน้ำทาง มาเก็บเห็ดอันดอกหนึงอันนี้ดอก
เย่
ใส่ดอกหนึง สอนหัวปลา สอนความน้องเซลว่านี่ดอกหนึง
เดี๋ยวเขาเดินเข้าไป
ดอกหนึง มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ด คุณพี่ พี่ดอกพี่มันไง
เก็บเห็ดนี่นะคะ หามาหาเห็ดหรือหาดอกกระเจียวคะเนี่ย มดเต็มเลย มันกำลังขึ้น คุณไกเดียนะคะ ไม่มีค่ะ มา ทุกคนคะตอนนี้ มันไม่มีนะครับ ถ้าเป็นต้นกล้องนี่มันก็ลำบากจริงๆเหมือนกันนะคะ เขาขอถือ เอาพี่อิมอ่ะ พี่อิมอยู่นั่น ไปเดี๋ยวเขาถือนะเอ็งวิ่งไปก่อนเขาเดี๋ยวเขาจะวิ่งตามไปช่วยดูฉัน โอ๊ย <laughs> วิ่งไม่ทัน โอ๊ยก็มาสิ ไปวิ่งไม่ทันครับทุกคนครับ
รักน้ำรักป่ารักธรรมชาติ
สโลแกนของครูกัญญาค่ะ
ค่ะรักน้ำรักป่ารักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อันนี้คุณตักครูตักเด้อค่ะ
กินอเมซอนท่ามกลาง อะไรนะป่าเขา
ป่าเขาลำเนาไพร
เมื่อกี้ยังไปแบบว่าตรวจกิจการอยู่
ห่อนวะ
อยู่ในสิได้จักดอกค่ะ
ก็ดีกับท่านได้หาพ้นจากสนใดที่เขาจะว่ามีเห็ดสันนี้
จักเหรอ
เด็กหน่อยแม่
ยาย ได้จักดอกแล้ว
สวัสดีหลวงปู่หรือยังสวัสดีหรือยัง
มันคือป้ากันหาเห็นวะ
สวัสดี วันนี้เขาจะมาสำรวจสวนพฤกษศาสตร์ ใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาสำรวจสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
อันนี้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมาคุตักกูอยู่ตาปูตาปูตาตักโรงเรียน
อันนี้กับพ่อหูกัน ตะปูอยู่โดนกับว่าได้เขามาอยู่เด้ที่หม่องนี้
เคยมาหอนอยู่แต่บ่มาน้ำหนีก็คือว่ะ กูตั้ง ต้นหยังคะนี่ ต้นไม้
ต้นอลูมิไลท์
ไม่ใช่
ไม่รู้
ต้นอลูมิไลท์ค่ะ
แปลว่า
อะไรไม่รู้
แทน ก็สวยดีนะสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์
มีต้นนี้อย่างเนี้ย
เจอคนสวยหนึ่งคน
คุณนาย
สวยปานนางฟ้า
ที่เตือน
พรีเซนเตอร์ป่า
โรงเรียนนะคะก็จะ ทัวร์ป่าโรงเรียนของเรา
ใช่
ต้นอะไรบ้าง
ใส่
พี่
จ้า จ้า
แจม
พอจักดอกไปจ้า ไปจักดอกไป
ไม่เลยค่ะ ไม่อีกสักกระดอกหนึ่งจะหาดอกแถวแถวนี้ก็ไม่มีดอก
คุณนายพจน์บอกว่าไงคะ ตอนเช้านี่ยังไม่ได้แต่เมื่อคืนได้แล้วดอกนึง
ทัน เจออีกหนึ่งดอก
โอ้ยอันนั้นเห็ดดอกเดียวดอกสู
ใส่
โอ้ลืมเบิ่งไว้
จ้า
ยังไม่ได้
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดไตเบื่อมั้งไตเบื่อมั้ง ดอกเล็กมันกินไม่ได้กินแค่นี้คงไม่อิ่มหรอก
นี่น้องชมพู่
หนูเนี่ยหาเจอ
นี่ไอเดียที่ไปกับทิพย์ก่อน อันนี้ไออุ่น
ไปกับจิ๊บก่อนแล้วหน้าปกหนูเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ไอเดียของเรา ไหนหน้าปกเมื่อกี้ หน้าปกนี่ทำยังไงหน้าปกนี้
เห็นเห็ด
ห้อยเพิ่นมาเอาตัวนี้
ไตเบื่อนะคะทุกคนค่ะ
โอ้ยอย่าเด็กน้อยอย่าเข้ามาลูกมันอันนี้ มันรก อันนี้ก็พี่สุ อุ้ยก็
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอ่อนของไผ่ หรือเรียกสั้นว่าหน่อ
นอ
ไม้
พ่อกินนี่แหละยายแต่มีนอเดียว
หน่อไม้โรงเรียนก็จะหวานเหมือนเงาะโรงเรียนเพราะเงาะโรงเรียนก็หวานดังนั้นหน่อไม้โรงเรียนก็จะหวานเหมือนกันนะคะสามารถกินดิบ กรุบกรอบนอกนุ่มในได้นะคะอันนี้แนะนำนะคะโอท็อปของโคกเกาะหน่อไม้โรงเรียนนะคะมีอยู่ทั่วไปนะคะหน่อ ตัวนั้นก็มีนะคะ
ตรงนั้นก็มีนะคะหาเอานะคะ
ใส่นำเสนอดู
หน่อไม้
มันซ่อนอยู่นะคะ
หน่อไม้โรงเรียนกรุบกรอบเหมือนเงาะโรงเรียน
กรุบกรอบ
ค่ะกรุบกรอบร่อนค่ะร่อนเหมือนเงาะโรงเรียน
ความรู้ไหมค่ะ
ร่อน
เลย
ร่อน มีในไหม
ร่อนก็คือแบบว่ามันไม่มีหน่อเลยนะคะมันร่อนแล้วค่ะคือแบบหายไปหมดนะคะมันร่อนแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้มันร่อนมันร่อนก็คือว่ามันแปนลินลินนะคะมันบ่มีหยังมันหล่อนมันหล่อนมันแห้งมันแรง
ค่ะ แฟนหมดแล้ว เอาไว้เราค้นไปกินหมดแล้ว
พอสิเข้าใจเนาะค่ะภาษาอีสานเหมือนละคำมันร่อน มันหล่อนนั่นเองนะคะ เป็นสาว
วันนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเลาะป่าโรงเรียนนะคะ
คำละออนทัวร์
ถ้าผืนขึ้นก็จะแบบว่าโอ้บอบบางเลย
ออนทัวร์ จ้า สิไปไสต่อค่ะมื้อนี้คิดว่าสิไปทัวร์ไส เขาสิสัมภาษณ์กันต่อไป
นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาหาเห็ดนะคะ
อันนี้คืออะไร
เช้านี้ก็ไม่ได้สักดอกนะคะ แต่เมื่อคืนก็ได้มาแล้วดอกหนึ่งนะคะ นี่เราก็กำลังมองอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เขียนโครงการก็คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็เฟียเฟียมาที่รถแล้วนะคะ It is a fear you know
เฟียคือจังไหนค่ะ เฟีย
you know fear
เฟียคือจังไหนค่ะ
fear คืออาการที่
อธิบายเฟียค่ะ
เดินไปเดินมาชิด
ฟังคุณครูอธิบาย
สิ่งที่เราต้องการที่จะประชิดนะคะ เพราะว่าเราอยากออกไปข้างนอกเราก็เฟียรถไว้
เฟีย
นะคะ
Okay.
เอา
อันนี้เขาเรียกว่าการบวชต้นไม้
บัดนี้ก็สิมีแนวให้เบิ่งใหม่บ่แม่นผ้าอันนี้เพิ่นผูกใส่ถังขยะ
ไม่ใช่ อันนี้คือแมลงอะไรคะ ไม่เคยเห็นค่ะ
โอ้อันนี้มันลอกคราบตัวยะ
ใช่
นี่ยายเอิ้นตู้ชีว่าแมงกอก
มาแล้งกอก
แมลงกอกลอกค่ะ
มั้ง
คาบแมงบ่แม่นนี่
บ่รู้ค่ะโอ้จักรจาน
โมเมน
อ๋อ
หาว
เหรอคะ
ใช่
มีชีวิตอยู่
แม่น
ชัวร์ชัวร์
ไหมคะ
บ่อันนี้ลากอิหยังก่อน
เขาเรียกว่า
ลากคาบลอกคาบมัน ลอกคาบจักจัน
เออ
อันนี้มันเป็นการบวกต้นไม้แล้วค่ะขานี่เพิ่นมัดใส่ถังขยะ
ไม่อยู่สิ
กับสำนักงานโดยสวัสดิภาพ
เจ้า
บ๊ายบายค่ะจบการเลาะรอบโรงเรียนสวัสดี
จำสำนักงานได้